สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้อีกเช่นเคยครับ กับร้าน BBB EV Bike BBB รถจักรยานไฟฟ้าครับ วันนี้ผมจะพามา รีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รุ่นที่ฮิตที่สุดณตอนนี้ของต้นปี 2023 นะครับ ก็คือ Lion SKS Z2 ครับ คือรุ่นเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆ สเปครถนะฮะ จะเป็นที่มอเตอร์ 2,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ แล้วก็เป็นล้อขนาด 12 นิ้ว ล้อขนาด 12 นิ้ว ถ้านึกภาพไม่ออกนะฮะ ให้นึกภาพตาม ขนาดล้อ 12 นิ้วเนี่ย ก็คือ ล้อเนี่ยเขาจะเท่ากับพวกมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับ ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ มอเตอร์ไซค์สายพานทั่วไปก็คือยกตัวอย่าง สมมุติว่าอย่างHonda Scoopy i ก็คือขนาดล้อเขาจะเท่ากันเลย ความกว้าง ขนาดล้อนะครับ ส่วนสเปคยางเนี่ย ตัวนี้เป็น 90/90 นะฮะ แล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานของทางร้านที่ตกแต่ง คันนี้ตกแต่งแค่ภายนอกสวยงาม ก็คือเรามีการจัดทรงโหลดหน้า เปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์เปลี่ยนแฮนด์ทำไฟเลี้ยวที่ ไฟหน้า แล้วก็มี เปลี่ยนสวิงอาร์มสวิงอาร์มตัวใหญ่ตัวนี้ CNC กับโช้คแต่ง ส่วนดิสเบรกหลังเนี่ยเป็นดิสเบรกเดิมนะครับที่เขาให้มากับ คือต้องบอกกันว่ารุ่นเนี้ย ของแต่งเขาให้มาพอประมาณแล้วนะ เรื่องของการตกแต่งลวดลายเนาะ โอเค คือ Lion SKS Z2 ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่จดทะเบียนได้ในราคาไม่ถึง 40,000 นะฮะ ตัวเนี้ย คือ น่าเล่นมากๆ มา เดี๋ยวผมพาดู detail ต่างๆของตัวรถ อย่างตัวเนี้ยเราทำการโหลดหน้าลงมาครับ 1.5 นิ้วนะฮะ คือใช้เนี่ยโช้คเดิมที่เขาให้มาก็สวยนะเนี่ยเขามีหมุดแดงหมุดอะไรแล้วก็ปั๊มหน้า จานก็เป็นหมุดแดงมา คือค่อนข้างสวย เราทำการโหลดหน้าลง แล้วก็ เปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์คาร์บอนตัวนี้ฮะ เป็นแฮนด์คาร์บอนกับตุ๊กตาแฮนด์ พอเราเปลี่ยนแฮนด์ตัวเนี้ยเราต้องทำไฟเลี้ยวใหม่ด้วย เพราะว่ารถเดิมเนี่ยครับผมพามาดูรถเดิม อย่างรถเดิมเนี่ยพวกเนี้ยไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะเชื่อมติดอยู่กับตรงที่แฮนด์นะครับสำหรับแฮนด์เดิมเนี่ยไฟเลี้ยวเขาจะอยู่นี้ ทีเนี้ยถ้าเราพอเราเปลี่ยนชุดแฮนด์มาแล้วเนี่ยฮะเปลี่ยนชุดแฮนด์กับตัวตุ๊กตาแฮนด์มาแล้วเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะไม่มีที่ไว้ หรือไปติดตั้งเพิ่มผมว่าก็ไม่สวย เราเลยทำการติดตั้งอยู่ที่หน้าจอ เปิดให้ดู นี่ ไฟเลี้ยว นี่ เราเลยทำการ ติดตั้งไฟ LED เป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ อันนี้ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา พามา เป็นไฟฉุกเฉินครับ ไฟขอทาง นี่ โอ้โห เท่เลยไหมล่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของทางร้านครับ แล้วก็คันนี้มีปาดเบาะเพิ่ม เป็นปาดเบาะเอาทรงนะครับ แล้วก็เป็นร้านเบาะประจำของทางร้านเลย ร้านนี้ แล้วก็เป็นด้ายแดงนี่ฮะ รถ คือเขาจะเข้าก็จะเข้ากับทรงรถ คือมิติของที่ปาดเบาะคือเราบอกทางร้านเลยว่าเราจะเอาให้มันเข้ากับทรงรถมากที่สุดเนี่ยดูเหลี่ยมขึ้นมา มันจะเป็น มันจะดูสวยอ่ะมันจะดูสวยขึ้นมามันจะเป็นคือมันจะเสมอกันแล้วก็เป็นมันทรงแบบเฉียวๆเนาะ โอเค แล้วก็ ผมว่ารุ่นเนี้ย มันดีนะมันดีตรงที่ว่า1ราคารถไม่แพงมาก2จดทะเบียนได้ด้วยจดทะเบียนเป็นเล่มเขียวเลยนะครับก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผ่านการรับรองจากทางกรมขนส่งเนาะที่สามารถจดทะเบียนได้ภาษีพรบทุกอย่างครบหมด ส่วน detail ต่างๆที่เขาให้มาสำหรับรุ่นใหม่ตัวเนี้ยคืออันเนี้ยเขาไม่ใช่สติกเกอร์นะเขาเป็นเพจเป็นเพจเป็นเพจมาเลย งานเขาค่อนข้างดีนะเรามาดู U-Box กันตัวนี้อันนี้ U-Box ใหญ่ รุ่นนี้ แต่จริงๆก็มีลงรีวิวรถทั้งคันไปแล้วนะครับ แต่ให้ดูอีกทีนึง นี่ U-Box เขาใหญ่นะใหญ่มาก ส่วนรุ่นนี้ไม่ได้ทำการอัปเกรดกล่องนะครับ แต่ก็สามารถจะทำการอัปเกรดกล่องเพิ่มความเร็วเปลี่ยนสายไฟอะไรได้นะแล้วก็เพื่อให้มีความเร็วขึ้นมา ให้มีความเร็วขี่สนุกขึ้น ลดกระแส ไม่ให้กินไฟเยอะเนี่ยอย่างคันเนี้ยผมให้ดูนิดนึงเดี๋ยวโชว์นิดนึงอย่างคันเนี้ยก็เป็น Lion SKS Z2 เหมือนกันคันเนี้ยเดี๋ยวทำการตกแต่งก็ทำเยอะอยู่แต่เราทำเรื่องของระบบสายไฟก่อนเนี่ยอันนี้เราก็ทำเรื่องของระบบสายไฟเปลี่ยนกล่อง EM 100นะครับไว้ตรงนี้แล้วก็ทำสายไฟใหม่ทั้งหมดนะฮะคือใช้สายไฟเปลี่ยนใหม่หมดเลย คันนี้เดี๋ยวเรารอตกแต่งสำหรับรุ่นเนี้ย ทางร้านก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับจริงๆรุ่นนี้มี4สีมีสีขาวสีส้มสีฟ้าสีน้ำเงินสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะครับหรืออยากจะแต่งรถลักษณะไหนหรือจะซื้อรถทั้งคันเดิมๆกับเราก็ได้เรามีบริการจัดส่งให้ถึงที่ ไม่ต้องมัดจำเก็บเงินปลายทางรับรถแล้วค่อยจ่ายตังค์แล้วก็ เรื่องเอกสารการจดทะเบียนต่างๆทะเบียนพรบภาษีป้ายตรวจสภาพรถทางร้านเป็นคนจัดการให้หมดทุกอย่างคือลูกค้าซื้อรถกับทางร้านไปเนี่ยก็ใช้รถได้เลยแล้วก็รอเรื่องของป้ายทะเบียนเล่มเขียวที่ผมจะส่งกลับไปให้อีกทีหนึ่งนะฮะหรือจะมารับที่หน้าร้านก็ได้คือร้านเราด้วยก็มีที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจอยากจะดูรถตัวจริงก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกสาขานะครับของทางร้าน เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้ มี ข้อมูลสอบถามด้านใดก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยหรือคอมเมนต์ YouTube หรือจะไลน์เข้าไปใน Line @official BBB EV Bike ก็ได้นะครับเข้ามาติดต่อกัน โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากที่ติดตามจนมาท้ายคลิปแล้ว บอกกันว่า พี่ๆเพื่อนๆถ้าดูมาจาก YouTube ผมมีราคาพิเศษให้นะฮะแล้วก็เรามีบริการดูแลหลังการขายไม่ได้ขายทิ้งนะครับมีบริการดูแลหลังการขายประกันมอเตอร์ประกันแบตเตอรี่ประกันทุกอย่างคือในตัวรถสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามได้แล้วก็สงสัยด้านใดก็สามารถสอบถามได้โอเคยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปถัดไปผมก็จะมารีวิวเจ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นอีกมากมายโอเคครับขอบคุณครับ